สวัสดีค่ะทุกคนอิงฟ้ามาแล้วค่ะมากับเวจีคอนเสิร์ตนะคะ ปาเชื่อค่ะว่าทุกคนเนี่ยก็คยทานคอลลาเจนซึ่งวันนี้พี่ฟ้ามีคอลลาเจนมาแนะนําซึ่งทางนี้มากๆเลยค่ะตัวนี้นี่เองค่ะ G, เวจี้คอลลาเจนพลัสตัวนี้นะคะทานง,ง่ายมากๆเลยนอกจากจะช่วยดูแลในเรื่องของบุ่นแล้วนะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของขับถ่ายยังช่วยในเรื่องของผิวด้วยดูผิวพี่ฟ้าออร,าร่าก็จงใสมากๆเลยเพราะว่าเป็นวิตามินจากผักซึ่งทานง,ง่ายมากๆเลยค่ะวิธีทานนะคะก็เขามีช้อนตวงมาให้นะคะ1ช้อนต่อวันหรือว่า1แก้วนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะนี่แล้วก็คนลงไปให้ดูว่าสารสกัดเขาละลายเร็วมากๆเลยแล้วก็เป็นสีเข้มคือกลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะหอมถักมากเพราะว่าสารสกัดเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอะโวคาโดแล้วก็เป็นออบอกโคลีด้วยนะคะตัวนี้นะคะมีพรีและตัวไบโบไอโติกค่ะจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็บำรุงแล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพผิวด้วยนะคะนี่กิง่ายมากเลย อร่อยมากๆเลยค่ะปาได้โปรมาดีมากๆเลยค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะในราคา690รู้ว่าดีแบบนี้แล้วมาบอกต่อแบบนี้แล้วรออะไรกันอยู่คะของมันต้องมีนะคะสาวๆเวจี้คอลลาเจนพัสค่ะ